บ่คือเกี่ยวเอาเอ้ย มัน
เป็นหยัง
มุ่น มันมุ่น มันกวาดบ่ได้ มันหลอด มันตกลง
มันบ่แม่นใบอันนั้นเนาะ
มันเลยได้น้อย
บ่แม่นใบจักน่ะเนาะ
มันต้องเกี่ยวเอา
คันซั่นก็เอาไว้งวดหน้าก็จั่งเอาใบนำจอมมานี้ล่ะ เอาแต่พอมันกินทำใดทำหนึ่ง เป็นจั่งใดก็เดี๋ยวนี้ คือได้หญ้า ได้หญ้าซื่อๆ นี่ เว้ากันดูล่ะ
โอ้ย เมื่อย
เอ้า โอ้ย เมื่อยจั่งใดเนาะ เว้าอันหนึ่ง ถามอันหนึ่ง ไปตอบเมื่อยว่านี่ บ่เว้า เอาลองเจ้าคือจั่งรู้ เจ้าเว้าให้เจ้าซื่อๆ ก็คือผู้สาวแหละพี่น้องเพิ่นว่า อ้ายเพิ่นว่า คันผู้สาวนั่น คันเว้าถืกข้อบ่ได้แต่งก็ได้นอนนำเพิ่นว่า <laughs> ก็สิทำนองนั้นนะ คือแม่นบ่
โย ก็เป็นจั่งซั่นแหละ
<laughs>
เว้าถืกข้อ มันก็บ่ได้แต่งพอเม็ดแหละ
<laughs> บ่ อันนี้คือว่าความหมายของผมก็เพิ่งพาอาศัยกันดอกพี่น้องเอ้ย คันเฮาสิอยู่ผู้เดียวบ่ให้นี่ มันก็บ่แม่น คนเฮาต้องมีการผ่อนตนผ่อน อันนี้ธรรมดา คันเฮาสิเอาแต่ฮู้เจ้าของ อันนี้เจ้าของ โอ้ย บ่ง้อเด้ คันมันเอายามตายเด้ เอาตาย คันคนบ่ย้านเหม็น ให้มันอยู่นี่ล่ะ บ่แม่นพี่น้อง เว้าคำมันบ่ถืก ลางเทื่อมันคำเปรียบเปรยนะพี่น้อง คือว่าคันยามตายก็สิบ่มีคนมาเบิ่งน่ะนะ ที่จริงก็เขาบ่เอาไว้ดอกกลางบ้านนี่
เขาบ่ไว้เหม็นดอก
เออ เขาบ่ไว้เหม็นดอก อันความหมายอันคือว่า คนมาซุ่มมานอนเฝ้ากลางคืนน่ะนะพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ